สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพามาทำอาหารจานเดียว เมนูยำค่ะ พี่น้อง ยำมาม่านะคะ พี่น้อง ยำมาม่าง่ายๆ ค่ะ ส่วนผสมหลักๆ ก็จะมีมาม่าต้มไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้อง แมงวัน แล้วก็ <laughs> เห็ดหูหนูสดต้มนะคะ พี่น้อง แล้วก็ปูอัดค่ะ หอมแขกค่ะ กุ้งแห้งค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใบขึ้นฉ่ายค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ และหมูสับนะคะ พี่น้องนะคะ ขอเรียกเมนูนี้ว่ายำมาม่าหมูสับก็แล้วกันค่ะ พี่น้อง ง่ายๆ นะคะ ก่อนอื่นค่ะ ของเยาจะไม่เหมือนใคร ที่นี่เขาจะไม่กินเผ็ดนะคะ พี่น้อง เยาก็จะใส่แบบตามสไตล์ของเยาเลยค่ะ พี่น้อง ใส่พริกกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ นะคะ พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาใส่ลงไปค่ะ นะคะ น้ำตาลปี๊บจะใส่ไส้เพิ่มนะคะ พี่น้อง น้ำปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ทัพพี มักเปรี้ยวมาก เอ้ย มักเค็มมากเค็มน้อย แล้วแต่เฮาค่ะ ให้พี่น้องกะเอาเลยค่ะ อันนี้ของเยายำส่วนหลายก็จะใส่หลายค่ะ แล้วก็มะนาวสามลูก บีบลงไปเลย เป็นหยังคือบ่บีบไว้ก่อนนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันจะขมนะคะ สำหรับของเยานี่ มะนาวก็ง่อมแน่ค่ะ ถ้าบีบไว้ก่อนมันจะเป็นกลิ่นแบบขมๆ กลิ่นโอโอนะคะ เยาก็เลยบีบสดๆ คั้นสดๆ ให้เห็นเลยค่ะ นะคะ เอาละค่ะ และอีกลูกหนึ่ง ทีนี้เขาจะกินเปรี้ยวหวานนะคะพี่น้อง เปรี้ยวอีหลี เปรี้ยวแบบว่าบางเทื่อเยาก็กินบ่ได้คือกันค่ะ บางเทื่อเฮ็ดขึ้นไปแล้วเขาเจ้าว่าบ่เปรี้ยวเนาะค่ะ เจ้านายว่าบ่เปรี้ยว เดี๋ยวเอาบักนาวไปใส่อีกเด้อพี่น้องนะคะ เยาก็จะใส่น้ำตาลทรายอีกหน่อยหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยชูรส ใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ เพิ่มความแซ่บ คลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายค่ะ นี่ค่ะ ยำมาม่าข้อดีของเขาคือเส้นบ่ค่อยอืดค่ะพี่น้อง สามารถยำไว้ได้ค่ะ เส้นจะไม่อืด วุ้นเส้นนี่ยำไว้นานไม่ได้ค่ะ มันจะอืดนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่หมูสับลงไป ใส่เครื่องกับหมูสับยังมีอีกนะคะ ใส่หมูสับลงไปอีก ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ ตามด้วยหอมแขกใส่ลงไป ตามด้วยมะเขือเทศใส่ลงไป <laughs> พี่น้องว่าใส่หมูหมัวใส่เบิดซุอย่าง แล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนูสดใส่ลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ เครื่องเน้นๆ นะคะ ผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้ก็สามารถที่จะใส่พริกได้อีกค่ะ ขออนุญาตชิมหน่อยนึง โอเคค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนัว สุดยอด ใส่มาม่าลงไปค่ะ มาม่ามีอีกค่ะ เพราะว่ามันเอาใส่ถาดบ่ได้นะคะพี่น้อง มาม่าสี่ห่อ สี่ก้อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าพวกเย้าก็สิกินนำ ก็สิกินเป็นยำไปเลย อาจจะบ่กินข้าวนะคะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เอาตะเกียบแป๊บหนึ่งค่ะ ย่านเส้นมันขาด เส้นมันติดกัน โอเคค่ะ ของเย้ามาเฮ็ดส่วนหลายเด้อค่ะพี่น้อง มันอาจจะดูขลุกขลักแน่ แต่ว่าถ้าเฮ็ดตามร้านตามอีหยังแท้ๆเนี่ย เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบว่า อันเดียวนี่แหละค่ะ จานเดียวง่ายๆค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยปูอัดกับใบขึ้นฉ่ายค่ะ นะคะ ใส่ปูอัดลงไปแล้วค่อยๆคนเด้อค่ะ คนแฮงปูอัดเฮาสิแหลกนะคะ ให้ค่อยๆคนกลับไปกลับมาค่ะ นะคะ สำหรับคนชอบเผ็ดสามารถใส่ได้อีกนะคะ อันนี้บ่ค่อยเผ็ดปานใด สีสันนะคะ เอาละ เดี๋ยวขอชิมเส้นเนี่ย อร่อย รสจัดจ้านแซ่บค่ะพี่น้อง อร่อยจริงๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเทใส่ถาดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ยำมาม่าหมูสับของเยาค่ะ ง่ายๆ แต่อร่อยจริงๆค่ะ รสชาติแซ่บอีหลีค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ยำมาม่าค่ะ ใส่หมูสับ ใส่ปูอัด แล้วก็กุ้งแห้งค่ะพี่น้อง เครื่องยำนี่บ่เยอะนะคะ แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้อง รสชาติจัดจ้านจริงๆ แต่ไม่เผ็ดนะคะพี่น้อง จะเปรี้ยวหวานเค็มเต็มที่เลยค่ะ แต่ว่าไม่เผ็ด เพื่อนๆก็จะเห็นสีสันหน้าตาแบบว่าไม่สีแดงเท่าไหร่นะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่บ่กินเผ็ดนะคะ เส้นมาม่าอย่าลวกเปื่อยแฮงค่ะพี่น้อง ลวกกำลังพอดีกินค่ะ กำลังแซ่บค่ะ หยุมคำใหญ่ๆ กินกับผักสลัดนะคะพี่น้อง ใส่หอมแขกแทนหอมใหญ่แซ่บคือกันค่ะ เพิ่มความเด็ดคือเห็ดหูหนูเข้าไปอีกสุดยอดค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ ทีนี้มากินยำมาม่าด้วยกันแซ่บๆ อร่อยๆจ้า